เอาเอออ้าปากเอาตลอดเลยอ่ะ อ้าปากแม่ป้อนไม่ทันเลยลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพวกเราอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่อากาศดีมากเลยค่ะ อุณหภูมิตอนกลางวันก็ประมาณ สิบ องศานะคะ ก็ถือว่าไม่หนาวนะคะ ระหว่างทางที่ไปรับลูกัสกลับจากโรงเรียนนะคะ ก็เดินมาเจอกับงูยางนะคะ ที่ลูกัสทำหายนะคะ ทำหล่นไว้นะคะ แล้วเราหาไม่เจอนะคะ อยู่ๆวันนี้ก็ดันมาเจอนะคะ ตอนแรกคิดว่ามีคนหยิบไปแล้วนะคะ แต่ที่ไหนได้เขาหยิบแล้วก็โยนเข้ามาตรงข้างทางนะคะ เราก็เลยหาไม่เจอนะคะ และแล้ววันนี้นะคะ ลูกัสก็ได้มาพบกับงูยางของตัวเองอีกครั้งนะคะ ลูกัสดีใจมากเลยค่ะ
En ik ga hem nog meer pakken. Prachtig. Hij was ook zilver.
หืม
Zo mooi. Dit gaan we ook meenemen.
ค่ะ ตอนนี้ดอกไม้สีม่วงนี้นะคะกำลังเกิดนะคะ นั่นคือสัญญาณว่าตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ มุสังเกตตั้งแต่มาอยู่นะคะ เขาจะเกิดทุกๆในช่วงของการเปลี่ยนฤดูค่ะ ในช่วงหน้าร้อนเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เขาก็จะเกิดนะคะค่ะ และตอนนี้หน้าหนาวกำลังจะหมดไปนะคะ กำลังจะเปลี่ยนเป็นฤดูใบไม้ผลิค่ะ และดอกไม้ชนิดนี้ก็เกิดขึ้นมาอีกแล้วนะคะ คือไม่มีใครบอกมุนะคะว่ามันเป็นดอกไม้ระหว่างฤดูหรืออะไรยังไงนะคะ แต่ตั้งแต่ที่มาอยู่ที่นี่นะคะ ก็ได้สังเกตเองนะคะ ได้สังเกตเห็นนะคะว่าดอกไม้ชนิดนี้นะคะ จะเกิดช่วงระหว่างฤดูนะคะ ช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนจากฤดูหนึ่งเป็นอีกฤดูหนึ่งนะคะ
Mama, ik weet waar soorten heel veel bloemen zijn. Mama, we gaan kijken bij onze tuin.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงกว่าๆแล้วนะคะ มุกำลังจะเริ่มทำอาหารเย็นแล้วค่ะสำหรับเมนูวันนี้นะคะก็คือข้าวมันไก่นะคะ วันนี้นะคะใช้เป็นไก่ ติด ไก่สะโพกติดน่องแบบนี้นะคะ มูล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ ใช้มันจากไก่นี่แหละค่ะจะจะเลาะเอามันตรงนี้นะคะ ไปผัดนะคะ ผัดใส่ขิงใส่กระเทียมแล้วก็เอาไปผัดกับข้าวแล้วก็เอา ข้าวไปหุงในน้ำซุปนะคะ ค่ะนี่ก็คือขิงนะคะ อันใหญ่มากเลยค่ะ มียี่ห้อติดด้วยนะคะ ทุกคนไม่แน่ใจว่าเป็นยี่ห้อติดหรือว่าอะไรนะคะ มีตัวหนังสือติดด้วยค่ะ เพิ่งเคยเห็นนะคะแบบนี้ หรือว่าจะเป็นยี่ห้อ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้นะคะจะกำลังจะทำน้ำจิ้มนะคะ ปริมาณก็กะเอานะคะทุกคนไม่มีสูตรตายตัวนะคะ มันก็กะกะเอาค่ะ ชอบหวานหน่อยก็ใส่หวานหน่อยนะคะ เต้าเจี้ยว สองช้อนโต๊ะประมาณนี้ก่อนจะใส่เป็นซีอิ๊วดำหวานลงไปด้วยนะคะ เพิ่มสีสันหน่อยอืม อันนี้คือเป๊ะมากค่ะ อร่อยแล้วค่ะทุกคน สีสันค่ะ ดีสีสัน ดูค่ะทุกคน สีสันของน้ำจิ้มน่าทานไหมคะ ตอนนี้ก็จะมาเตรียมผักไว้ค่ะ เราจะกินกับแตงกวานะคะทุกคน แตงกวาแล้วก็มีผักชีนิดหน่อยนะคะ เมนูนี้นะคะต้องมีผักชีและแตงกวา ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเอาไก่มาผัดนะคะ เอาไก่มาผัดกับข้าวนะคะ ก็จะใส่น้ำมันลงไปนิดนึง
Nee, is goed. Nee, kijk hier. Nee.
ดูสภาพผมหนูสิลูก <laughs>
Niet, niet iets dus. Dus niet schoon.
Eén,
één, twee,
drie.
drie.
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ั บทุกๆค น
ลูกัสสวัสดียัง
สวัสดีค่ะดูดูก็
สวัสดีค่ะ ลิซ่าสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
Doe maar. สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
Huh?
เอา
Oh.
เอาลิซ่า Hoe kan dat?
Wat?
Kom gewoon maar.
Ik heb pakte, ze zei ta. Ze zei ta. Ze mag komkommer.
อืม
Huh? Lisa? Ja. Papa gegeven, hè?
ไม่ได้ลูกไม่เอาลิซ่าไม่เอาไม่ต้องจ้าหรอกหนูไม่กินแล้ว komkommer แล้วหนูกินข้าวอืม Lekker ลิซ่าลูกัสกินอะไร โซยุลูกัสกินกินแตงกวากับซอสโซยุกินข้าวลูกกินข้าวแล้ว
Yum, yum.
ยำยำอืมกินข้าว
Loet.
เดี๋ยววันหลังพาทำชูชิ
Hm?
ย่า
Kommetje. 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 Oh, hier doet ook een beetje van. Dit is niet lekker.
Heb ze maar genoeg aan mij.
Mama, hier. Dit is niet lekker. Zo is het echt niet lekker.
Een wortel.
Maar dan is het nog steeds niet lekker zo.
Andere water.
Die,
Mama, Lisa.
deze wortel vind ik lekker. En deze en die andere niet.
อืม
Um.
เอาลูกัสไม่กินไก่ Waarom
Ik vind de rijst lekker.
Eet de kip op, niet zo raar.
จะกินแต่ข้าวได้ไงลูกกินไก่ด้วย Rice เออ kip ook lekker anders eet papa ook เออะไรไรซ์กินแต่ข้าวก็กิน
Papa mag alles opeten.
กินแต่ข้าวก็กิน Dan eet je rijst met soep dan. Hm?
Ja, ja. Njam. En nog één komkommertje.
Um, hoe smaakt het, Eddie?
Sep, sep.
Of niet de, hoeveel punten geef je voor deze eten?
Uh, acht.
Acht. Oké.
Ik vind jouw rijst lekker en soep. En ik geef je dan elf punten voor.
Oh, dankjewel.
Dat kan niet.
ปาดคือสิให้เกินมาหนึ่งเนาะมัน <laughs> แซ่บปานนั้นเตะแซ่บปานนั้นคือบ่กินไก่ Waarom eet je geen kip dan? Niet lekker?
Nee, ik vind dit zo lekker.
กินแต่ข้าวก็อร่อยนะลูก มันนัว <laughs> นัว มันมันนัวนัวละ ลูกัสเป็นคนไม่ชอบกินไก่หรือเนื้อที่แบบว่าไม่ได้กรอบหรือว่าไม่ได้ผ่านการทอดการย่าง ลูกัสจะเป็นคนที่ ชอบกิน
Maar ik heb hier al en hier al.
ย่างหรือว่าทอดอย่างนี้นะคะ ทุกคนกรอบๆอะไรอย่างนี้ <laughs> ต้มนี่จะไม่ค่อยชอบ อืมลิซ่า
Zo, njam, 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 njam. Zo. Maar nee, man. Zo. Auw. Auw. Ik zie het steeds niet. Ik zie,
Ik wil ze eten.
ik zie het niet. Hoe komt dat?
ลิซ่าอร่อยเหรอลูก อร่อยใช่ไหมคะลิซ่า ลิซ่าเป็นคนที่ชอบกินข้าวมันไก่มาก อันนี้รอบสองแล้วที่หนูเคยกินนะลูก รอบแรกนางก็ชอบค่ะ นางชอบข้าวมันไก่มากเลย อืมอร่อยเหรอลูกโอ้ยอร่อยอย่างนี้เลย เอาอีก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 อืมกินเก่งกว่าพี่ลูกัสอะข้าวมันไก่
Mm.
กินข้าวมันไก่สไตล์เอ็ดดี้ หั่นแตงลงไปด้วยเลย
เออ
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 ข้าวมันไก่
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 จ้าก่อน กินอีกไหมจ้าก่อน
Er zit nog wat in.
อืมลิซ่าชอบมากเลยลิซ่ากินเก่งที่สุดเลยวันนี้ ให้คะแนนลิซ่าสิบเลยวันนี้ อืมอ้าปากรอเลยเหรอลูก
Oh yes.
เก่งจังเลย ไม่เอาค่ะไม่เอาเนาะ จ้าเอาจ้าอีกแล้วจ้าอีกแล้วให้กินน้ำอีกกันน้ำซุป มันแซ่บน้ำน้ำซุปนี่แหละเนาะ เอาเอออ้าปากเอาตลอดเลยอ่ะ อ้าปากแม่ป้อนไม่ทันเลยลูก <laughs> ลิซ่า เอา <laughs> อ่ะน้องเอ็นเกียน้ำซุป น้ำซุปน้ำซุป อืมเก่งลิซ่าเก่ง
Een klein stipje zo.
Hey, vies het. Maar ermee op.
Genoeg, Lucas. Het is geen water. แซ่บบ่ค่ะแซ่บบ่ แซ่บน้ำซุปบ่
Bah.
ฝากหน่อยลูกฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Bye bye.
Goed zo, helemaal
Ik geef twee duimen aan jou. En ook een hartje, een hartje. En ik geef nu twaalf punten. Nee, ik bedoelde twintig punten.
Goed zo. จะดูอะไร
Le, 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 le. Le, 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 le.
Gaan we heel zachtjes.